พี่น้องมาเบิ่งการแข่งม้าของฝรั่งเศส นี่ครับ มี number 1 number 2 number 3 number 4ฮอด number 15ถ้าผู้ใดซื้อ number ถูก1ใน5ผู้นั้นก็ได้เงินพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กีฬาของฝรั่งเศส ซื้อถือก็ได้เงินโดดเด้พี่น้องเอ้ยได้ปั๊บ มักเบอร์ใดเรียกได้เลยครับเด้อ1ฮอด 15
เอา ทำไมเป็นยังมียากกันอย่างนี้
นี่ครับกำลังดันมาเขาซอง เข้าหมดแล้วเขาปล่อยแล่นแข่งกันพี่น้องเอ้ย กีฬาของฝรั่งเศส ผู้หญิงซีแทงเบอร์4ได้แหละพี่น้องแล้วเบิ่งมันจะเข้าไปบ่1ใน5ซื้อถือ5ตัวได้เป็นเศรษฐีในพริบตาวันนี้พี่น้องกันถือซื้อ ถือเลี้ยงสมมติว่ามันออก1 2 3 4 5เนี่ย พี่น้องซื้อที่เกมมา1 2 3 4 5เนี่ยเว้ย เศรษฐีในพริบตาพี่น้อง นี่ครับเข้าซองกันสิหมดแล้วครับ
นี่สิ่งที่แกน่ะ
เอาละครับไปแล้วครับ
เสีย
นี่ แลนแข่งกันแล้วครับมาบน อยากชนะก็คนหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับอยู่ฝรั่งเศสเพิ่นเล่นแบบนี้แหล้วครับ ถ้ามักก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ซีนำเด้อพี่น้องเด้อ พี่ซีถ่ายทอด ให้พี่น้องชาวโลกได้เบิ่งครับ ครับเบอร์11นำอยู่นะครับนะ11 6 7 2 15ครับตัวนี้ นำกันริ้วๆอยู่นะครับเนาะ เบิ่งเบอร์ใดที่เข้าเส้นชัยพี่น้อง คอยติดตามเบิ่งนำกันครับ เบิ่งไปพร้อมๆ กันพี่น้อง ตอนนี้เบอร์ 11 เบอร์ 6 เบอร์ 2 เบอร์ 7 ครับ นำอยู่นะครับนะ สี่ขึ้นมา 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 มักสุลูน่า สี่ขึ้นมา สี่ขึ้นมา มักสุลูน่า สี่ขึ้นมา สี่ขึ้นมาแล้วนะ เบอร์ 1 กินกะยองพี่น้องเอ้ย เข้าเส้นชัยแล้วครับนี่ 3 2 4 1 นี่ครับ 3241 ครับ โอ้ย ผู้ใหญ่สี่ ตีกะยองเบอร์ 4 พี่น้องเอ้ย เข้าที่ 3 32415 พี่น้องเอ้ย